จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี 2566 ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ในวันนี้ก็เป็นประจำวันที่ 21 กันยายน 2566 ในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายชลธียังตรงได้มอบหมายให้กับผมนายสมเพชรสร้อยสคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้นำเรื่องราวข่าวสารมานำเรียนพี่น้องประชาชนให้ได้รับรู้รับทราบร่วมกันครับซึ่งณเวลานี้ก็คงจะมีเรื่องที่นะครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีให้ความสนใจเป็นกรณีพิเศษนะครับก็คงจะไม่หนีเรื่องเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์อุทกภัยหรือน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับแต่ก่อนอื่นก็คงจะขออนุญาตนำเรียนนะครับให้พี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังได้รับทราบว่านะครับณช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของฤดูฝนและอาจจะเป็นปลายฤดูฝนซึ่งในประเทศไทยของเรานั้นกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศว่าประเทศไทยของเราได้ย่างก้าวเข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาแล้วก็จะไปสิ้นสุดเอาประมาณกลางเดือนตุลาคม 2566 เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของปลายฤดูฝน แต่ก็เป็นปกติครับอุบลราชธานีของเรานั้นนะครับก็เป็นเมืองที่นะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำเนื่องจากว่าอุบลราชธานีของเรานั้นถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์รวมของน้ำโดยเฉพาะน้ำที่เกิดขึ้นจากแม่น้ำสายสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งหมดนะครับรวมทั้งแม่น้ำระหว่างประเทศนั่นคือแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีและแม่น้ำโขงซึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับอุบลราชธานีเพราะแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีรวมทั้งแม่น้ำสาขาต่างๆนั้นไหลมาบรรจบกันแล้วก็ไหลสู่แม่น้ำโขงนั้นที่จังหวัดอุบลราชธานีของเราเพราะฉะนั้นหากว่าฝนตกในพื้นที่ของเรามากนะครับและฝนตกในพื้นที่จังหวัดที่เป็นพื้นที่เหนือจังหวัดอุบลราชธานีทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดที่ริมแม่น้ำมูลและริมแม่น้ำชีย่อมมีผลกับ จังหวัดอุบลราชธานีของเราเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พี่น้องชาวอุบลราชธานีของเราบางส่วนนั้นได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยแต่ก่อนจะไปนำเรียนนะครับสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้นผมจะขออนุญาตนำเรียนเกี่ยวกับเรื่องพยากรณ์อากาศที่นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาโดย ศูนย์นะครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานีได้พยากรณ์อากาศไว้โดยเฉพาะในวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับก็มรสุมตะวันตก เฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงตอนล่างซึ่งมีจังหวัดอุบลราชธานีของเราด้วยจะมีฝนตกในช่วงนี้ประมาณ 40% ของพื้นที่และที่สำคัญที่อยากจะนำเรียนเพิ่มเติมก็คือว่าในปีนี้นะครับปริมาณน้ำฝนที่ตกนะครับในพื้นที่อุบลราชธานีของเราตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ 1,900 กว่ามิลลิเมตรซึ่งค่าเฉลี่ย 30 ปีย้อนหลังก็อยู่ประมาณ 1,620 กว่ามิลลิเมตรเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าน้ำฝนนั้นจะวัดจากค่าเฉลี่ยก็เกินกับปกติมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์อุทกภัยในส่วนของสถานการณ์อุทกภัยโดยเฉพาะน้ำท่าในพื้นที่อุบลราชธานีของเราโดยเฉพาะ ไปวัดนะครับซึ่งเป็นที่วัดที่เป็นมาตรฐานก็คือที่แม่น้ำมูลที่สถานีวัดนะฮะที่ M7 สะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับนะฮะก็เมื่อวานนี้คือวันที่ 20 กันยายน 2566 นะครับระดับตลิ่งอยู่ที่ 113 เมตรมรทกนะครับหรือประมาณ 7 เมตรนะครับระดับน้ำเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ 111.81 มรทก.หรืออยู่ที่ระดับ 6.6 เมตรกับ 81 เซนติเมตรนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ประมาณ 11 เซนติเมตรนะครับแต่ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ประมาณ 19 เซนณเมื่อวานนี้นะครับนะฮะอย่างไรก็ตามครับอยากจะเรียนเพิ่มเติมว่าในส่วนของสถานีวัดน้ำที่ M7 สะพานเสรีประชาธิปไตยนั้นนะครับถ้าย้อนหลังไปสัก 4-5 วันนะครับวันที่ 15 นี่น้ำขึ้นนะครับอยู่ 22 เซนติเมตรนะครับวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาน้ำขึ้นไป 25 เซนติเมตรวันที่ 17 นะครับน้ำขึ้นที่ M7 นี่ไป 22 เซนติเมตรและวันที่ 18 นี่ 19 เซนติเมตรแต่วันที่ 19 ที่ผ่านมานะครับน้ำขึ้นไปขึ้นอยู่ครับแต่ลดลงก็คือเหลือเพียง 13 เซนติเมตรและก็ในวันที่ 20 นะครับที่ผ่านมานะครับซึ่งจะดูที่เวลาประมาณ 18 นาฬิกานี่น้ำขึ้นอยู่ครับแต่ว่าขึ้นมีจำนวนลดลงก็ประมาณสัก 2-3 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้คาดว่าน้ำน่าจะขึ้นอยู่นิดนึงครับแต่ไม่ถึงขนาดไม่น่าจะถึง 10 เซนอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์จากระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากที่น้ำมูลนะครับมีระดับสูงขึ้นก็ทำให้พี่น้องชาวอุบลราชธานีณเวลานี้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำเอ่อไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมบริเวณที่ลุ่มต่ำทั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและก็พื้นที่การเกษตรครอบคลุมตอนนี้อยู่ประมาณ 7 อำเภอครับก็มีอำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบม่วง 30 เดชอุดมตระการพืชผลเหล่าเสือโก้กและอำเภอดอนมดแดงนะครับในพื้นที่ 33 ตำบล 131 หมู่บ้านนะครับชุมชนรวมแล้วก็ประมาณ 3,575 ครัวเรือนนะครับซึ่งณเวลานี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยหรือด้านการดำรงชีพนั้นนะครับมีพี่น้องได้รับผลกระทบอยู่ 2 อำเภอคืออำเภอเมืองอุบลราชธานีโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี 5 ชุมชนและก็ ทาง เมืองจระแมใน 3 ชุมชน ส่วนอำเภอวารินก็ที่เขตเทศบาลเมืองวารินก็ 3 ชุมชนนะครับมีการอพยพพี่น้องประชาชนไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้ว 8 จุดนะครับก็รวมแล้วประมาณ 87 ครัวเรือนนะครับ87 ครัวเรือนตอนนี้ก็ประมาณ 300 คนนะครับในส่วนพื้นที่การเกษตรนั้นได้รับผลกระทบ 7 อำเภอนะครับดังที่ผมกราบเรียนไม่ว่าจะเป็นม่วง 30 วารินชำราบเมืองอุบลราชธานีเดชอุดมตระการพืชผลเหล่าเสือโก้กและดอนมดแดงก็ครอบคลุม 29 ตำบล 117 หมู่บ้านนะครับ 3,471 ครัวเรือนคาดว่าพื้นที่การเกษตรจะเสียหายอยู่ประมาณ 22,600 กว่าไร่นะครับนอกจากนี้ก็มีพื้นที่ที่พี่น้องทำอาชีพประมงก็ได้รับผลกระทบ1อำเภอคือดอนมดแดงนะครับก็อยู่3หมู่บ้าน20ครัวเรือนคาดว่าจะเสียหายประมาณ19นะครับ19ไร่20ไร่โดยประมาณนี้นะครับในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนั้นนะครับในส่วนจังหวัดก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีขึ้นเพื่อที่จะบูรณาการและก็ระดมสรรพกำลังทั้งส่วนราชการทั้งฝ่ายทหารตำรวจพลเรือนสาธารณสุขฝ่ายปกครองอำเภอและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งภาคเอกชนมูลที่การกุศลจิตอาสาพระราชทานนะครับออกให้ความช่วยเหลือนะครับทั้งเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะครับการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวการจัดตั้งเต็นท์นะครับโดยเฉพาะเต็นท์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับรวมทั้งนะครับตู้สุขานะครับเรื่องของการเคลื่อนย้ายการ มอบสิ่งของเครื่องใช้เครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคอันนี้ก็ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดก็ได้บูรณาการทุกภาคส่วนเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนของอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็จิตอาสารวมทั้งอาสาสมัครประเภทต่างๆก็ได้เข้าไปร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบเป็นเบื้องต้นนะครับในส่วนของนะครับของการ เร่งระบายน้ำโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนนะครับที่ถูกน้ำท่วมบ้านเรือนนั้นนะครับทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 13 อุบลราชธานีนะครับทาง โครงการชลประทานอุบลราชธานีทางสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 11 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับทางเทศบาลนครเทศบาลเมืองวารินเทศบาลและก็องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับก็ได้ไปนะครับติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับเพื่อระบายน้ำออกจากชุมชนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอวารินชำราบนะครับทั้งชุมชนเกตแก้วและก็ชุมชนท่าบ้งมั่งนะครับซึ่งนะครับมีระดับน้ำนะครับในพื้นที่ชุมชนนะครับซึ่งเป็นน้ำฝนแล้วก็น้ำไหลในชุมชนในพื้นที่นะครับมาไหลลงสู่น้ำมูลแต่ไม่สามารถลงได้เนื่องจากว่าแม่น้ำมูลมีระดับสูงกว่าน้ำในพื้นที่ชุมชนนะครับก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำมาเร่งระบายออกอันนี้ก็เป็นการบูรณาการเข้าไปดำเนินการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของทางราชการทั้งจังหวัดอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและก็มูลนิธิองค์กรการกุศลต่างๆนะครับในส่วนต่อมาครับที่อยากจะกราบเรียนครับก็เป็นที่น่าดีใจสำหรับพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับทางรัฐบาลก็มีความเป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะที่เป็นกองหน่วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางนะครับก็ได้นะครับจัดให้มีนะครับการประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์และ การป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลที่จังหวัดอุบลราชธานีของเราซึ่งนะครับได้รับความกรุณาจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคือท่านเกรียงกันตินันนะครับ ท่านได้มาเป็นประธานในการประชุมนะครับซึ่งในการประชุมเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมาที่ศาลากลางจังหวัดนะครับก็ได้มีการให้ส่วนราชการหน่วยงานทั้งระดับกรมจากส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นกรมอุตุนิยมวิทยาสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสนทช.กรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้นะครับเข้ามาร่วมในการประชุมเพื่อที่จะนะครับให้ได้รับรู้ถึงพยากรณ์อากาศเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับทั้งแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลของเราแล้วก็ได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา ที่เป็นที่ตั้งของลุ่มแม่น้ำชีและก็แม่น้ำมูลรวมแล้ว 11 จังหวัดมาประชุมที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีของเราด้วยซึ่งในการประชุมดังกล่าวนั้นนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับท่านเกรียงกันตินันนะครับท่านก็ได้มี การมอบนโยบายหรือแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลนะครับอยู่ 4 ประการนะครับนะที่เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนได้บูรณาการในการเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในประการแรกท่านก็บอกว่าขอให้มีการสร้างการรับรู้แก่ประชาชนโดยการแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยให้ได้ทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งแจ้งแนวทางปฏิบัติตนให้เกิดความปลอดภัยและช่องทางการรับความช่วยเหลือจากภาครัฐและก็กำชับให้ฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านทางท้องถิ่นนะครับทางเครือข่ายอาสาสมัครและประชาชนจิตอาสาได้ให้ความสำคัญกับการเตรียมพื้นที่ปลอดภัยเพื่อรองรับพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบนี่เป็นประการที่1ครับประการที่2นะครับท่านก็เน้นย้ำว่าเนื่องจากยังคงอยู่ในห้วงฤดูฝนจึงขอกำชับ ให้ดูแลระดับพื้นที่ให้มีการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นใหม่โดยจังหวัดในพื้นที่ต้นน้ำที่มีฝนตกหนักส่งผลให้ปริมาณน้ำมากเกินความจำเป็นขอให้มีการวางแผนบูรณาการโดยการนำเครื่องจักรกล ทางด้านสาธารณภัยนะครับดำเนินการสูบลำเลียงน้ำส่วนเกินไปกักเก็บไว้ในแหล่งน้ำที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ให้เป็นน้ำต้นทุนในการบรรเทาภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงต่อไปสำหรับจังหวัดที่อยู่บริเวณท้ายน้ำนะครับอย่างอุบลราชธานีของเราก็ให้เฝ้าระวังและมีการประเมินสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดโดยให้ถือปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนดในแผนเผชิญเหตุอุทกภัยโดยเฉพาะเรื่องของการแจ้งเตือนการป้องกันและก็การลดผลกระทบในพื้นที่เสี่ยงภัยและก็ขอให้มีการเตรียมการไว้ให้พร้อมเป็นการล่วงหน้านี่เป็นประการที่2ครับประการที่3นะครับท่านก็เน้นย้ำว่าจังหวัดที่ยังคงมีสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยให้มีการเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยโดยเฉพาะในด้านการดำรงชีพจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติโดยให้ความสำคัญกับการจัดระบบการอพยพประชาชนไปยังจุดปลอดภัย การจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวพร้อมทั้งระดมสรรพกำลังอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัยทุกหน่วยงานทั้งฝ่ายทหารฝ่ายพลเรือนตำรวจมูลนิธิอาสาสมัครและก็ประชาชนจิตอาสาเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบนะฮะแล้วก็จัดให้มีสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีพและก็การจัดตั้งโรงครัวนะครับหากจำเป็นจะต้องขอนะครับรับพระราชทานโรงครัวพระราชทานในการประกอบเลี้ยงก็เป็นความจำเป็นทั้งนี้ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ และในประการสุดท้ายท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเกรียงกันตินันท่านก็เน้นย้ำว่าในพื้นที่ที่สถานการณ์คลี่คลายก็ให้มีการบูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนตลอดจนพี่น้องประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันล้างทำความสะอาดสถานที่ราชการนะฮะสถานที่ส่วนรวมสิ่งสาธารณประโยชน์บ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่สถานที่สถานการณ์คลี่คลายและก็ให้มีการเร่ง สำรวจความเสียหายโดยเฉพาะบ้านเรือนที่พักอาศัยพื้นที่การเกษตรสิ่งสาธารณประโยชน์เพื่อนำไปสู่การฟื้นฟูเยียวยานำไปสู่การซ่อมแซมนะครับฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพปกติ รวมทั้งเรื่องของการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดไว้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสั่งการหรือแนวทางในการป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเกรียงกันตินันได้กำชับให้ทุกภาคส่วนเข้าไปดำเนินการนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ท่านได้มีการประชุมที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงภาคเช้าแล้วในภาคบ่ายนะครับท่านก็ได้กรุณาเดินทางไป ตรวจเยี่ยมพื้นที่นะครับโดยจุดแรกที่ท่านไปก็คือไปที่นะครับไปที่ บริเวณสถานีตรวจวัดน้ำระดับน้ำแม่น้ำมูลที่ M7 สะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณานะครับในการที่จะนำไปสู่การ ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยของจังหวัดอุบลราชธานีของเราในระยะทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวต่อไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะก็ได้เดินทางไปที่ บริเวณจุดสูบน้ำนะฮะที่ประตูระบายน้ำวัดเสนาวงศ์นะครับชุมชนท่าบ้งมั่งเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับเพื่อที่จะ ตรวจนะครับตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจนะเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 13 อุบลราชธานีโครงการชลประทานสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 11 อุบลราชธานีและเทศบาลเมืองวารินชำราบที่นำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาติดตั้งเพื่อระบายน้ำจากเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับโดยเฉพาะตรงบริเวณชุมชนท่าบงมั่งและก็ชุมชนแกดแก้วนะครับลงสู่แม่น้ำมูลนะซึ่งอยู่ท่วมขังบ้านเรือนอยู่นะครับท่านก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเสร็จแล้วนะครับท่านก็ได้เดินทางไป เยี่ยมพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีครับที่บริเวณศูนย์พักพิงชั่วคราวสวนสาธารณะห้วยม่วงนะครับซึ่งเป็นพี่น้องที่อพยพมาจากชุมชนเบญจมมหาราชหนึ่งหรือชุมชนวังแดงนะครับที่นี่นะครับท่านก็ได้กล่าวพบปะให้กำลังใจนะครับแล้วก็นะครับ มอบนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยังชีพให้กับพี่น้องที่อพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวสวนสาธารณะห้วยม่วงรวมทั้งตรวจดูสภาพพื้นที่ในการที่จะเป็นข้อมูลนำไปสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาในเรื่องอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและก็พร้อมกับกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ร่วมดำเนินการนะครับดำเนินการนำข้อมูลของปีนี้ไป ปรับใช้ในการบริหารจัดการน้ำนะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์อุทกภัยในปีหน้าและก็ปีต่อไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสถานการณ์อุทกภัยทั้งในเรื่องของสถานการณ์น้ำ ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีผลกระทบที่พี่น้องได้รับความเดือดร้อนทั้งในเรื่องของด้านการดำรงชีพหรือที่อยู่อาศัยรวมทั้งด้านการเกษตรที่ผมได้นำเรียนเป็นเบื้องต้นไปแล้วรวมทั้งนะครับภารกิจของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเกรียงกันตินันที่เดินทางมาประชุมนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำนะฮะและก็นำเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่นะครับจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง 11 จังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีของเราจึงขอถือโอกาสนี้นำมากราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังที่ฟังรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลประจำวันที่ 21 กันยายน 2566 ในวันนี้ครับก็คงจะหมดเวลานะครับก็ขอถือโอกาสนี้กราบลาทุกท่านไปพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบพี่น้องชาวอุบลนะครับในวันพรุ่งนี้วันที่ 22 กันยายน 2566 ครับกราบสวัสดีครับ
ดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง